ช่วงนี้ก็ติดใช้ซองเหมือนกัน
ท็อปหนึ่งชิ้น tone up หนึ่งซองมูลค่า129ใช่ไหมอะ
กลัวหมดเร็วเดี๋ยวใช้ขวดดีกว่า ทุกคนจริงๆช่วงวันเกิดออมอะคือช่วงวันที่ 9 ใช่ไหมคะ ฟินบิวตี้ก็จะจัดโปรเป็นเขาเรียก CEO แคมเปญเนาะ วันนี้ในไลฟ์ทุกคนยังกดได้อยู่นะ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ในไลฟ์นะ
โอ้
จะได้ tone up ซองนะ เดี๋ยวออมจะปักตะกร้าให้นะคะ แล้วก็มีคูปองของร้านออมด้วยนะ คูปองของหน้า TikTok ออมอะก็จะได้ลดไปด้วย เยอะเลย
อืม
อะไรเหรอแม่
เด็กนี่มาเกาขาแม่
หรอ อันนี้เป็น tone up เซรั่มนะคะ เป็นตัวที่ช่วยปรับผิวก่อนแต่งหน้า คือออมอาจจะทาตัวเนี้ยก่อนออมจะแต่งหน้าเสมอเลยทุกคน มันก็จะทำให้แบบผิวชุ่มชื้นแล้วก็ปรับผิวให้สว่างขึ้นนะคะ เวลาที่แบบเราจะแต่งหน้าด้วยแบบ cushion หรือรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราต้องปรับผิวให้มันแบบชุ่มชื้นก่อนนะทุกคน แต่นี่ก็แบบขี้เกียจใช้แบบพวก toner pad ก็คือใช้ตัวนี้ไปเลย มันก็จะช่วยปรับให้มันชุ่มชื้นด้วยนะคะ แต่งหน้ามันก็จะได้ไม่แห้ง หรือใครอยากใช้เป็นชิ้นเดี่ยวๆก็ได้เลยนะทุกคน ก็แบบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ ใช้
วันนี้พี่ออมมีโค้ด
อันนี้อย่างเดียวก็ได้อะแล้วเราก็แบบ
นี่มีโค้ดลด90 บาท มีโค้ดลด90 บาทนะคะ พินให้ลูกค้า
อามอน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบขี้เกียจแต่งหน้า มาก
tone up มีน้ำหอมกับแอลไหม ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ คนท้องใช้ได้นะคะ คนนี้ก็คือใช้อยู่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เนี่ยจริงๆออมก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเยอะ
ไหนดูสิ
ก็จะทาแค่กลบรอยดำใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซองทดลอง129 บาทนะคะ มี 5 ml ค่ะ
แบบนี้นะทุกคน คือซื้อ corrector ก็ได้นะ corrector กลบใต้ตาดำก็ได้เหมือนกันนะคะ corrector ของฟีนดีมากนะทุกคน เฉดนี้ ให้ดูให้ดูให้ดู
ลิปสติกสีไหนสวยคะ
ลิปสติกสวยทุกสีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเชียร์นะ สี 05 เพิ่งเติมสต็อก ทุกคนกดเลยเป็นสีแดงติ่งชมพู เฮ้ยซื้อลิปได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ทุกที คือซื้ออะไรได้อ่ะบอกโปรหน่อย บอกโปรลูกค้าหน่อย
ซื้อ500 ได้
อ๋อ
ซื้อ500ได้ซอง
เอา ซื้อ 500 ได้ซองแหม อมบอกโปรผิดผิดถูกถูก
ซื้อ500ได้ tone up ซองหนึ่งซองนะคะ แล้วก็ซื้อครบ800ได้ tone up หนึ่งซอง แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางหนึ่งชิ้น
ว้าว นี่ทุกคน
เยอะมาก
อันนี้ ที่มีใครถามเอาว่าให้แนะนำสีอะไรนะ ลิปสติก Glowy Lip อันนี้นะคะ
เดี๋ยวจะตี
05 นี่ฉันยังได้เกลี่ยใต้ตาเลยนะ ฉันน่ะลิปสติกแล้ว
เด็ก
สวยไหม
หน้ามันใช้ได้นะคะ
หน้าแห้งหน้ามันใช้ tone up เซรั่มได้หมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเกลี่ยใต้ตาก่อนนะ
นี่ ถ้าอยากแต่งหน้าชมพูแต่ว่า personal สีส้มทำยังไงดีคะ
จริงๆอ่ะ ส่วนตัวออมคิดว่าทุกคนอ่ะสามารถแต่งหน้าอะไรได้หมดเลยนะคะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ออก cool tone เยอะๆหน่อยอ่ะทุกคน แต่ว่าเราสีส้มขึ้นกว่าใช่ไหม แนะนำให้เอาสีส้มอ่ะมา blend ก่อนก็ได้นะคะ เป็นการเหมือนแบบ ดึงสีอ่ะ ดึงสีแบบช่วยกันอ่ะทุกคน มันก็จะทำให้แบบเราแต่งสีชมพูแล้วมัน smooth กว่า อย่างเช่น เราอยากจะทา blush on สีชมพูใช่ไหม แล้วอาจจะเอาสีส้มอ่ะลงเป็น base ก่อน แล้วเราก็ค่อยทาสีชมพูทับ นะคะ มาแต่งหน้า
คือวันนี้พี่ออมมาไลฟ์เปิดไลฟ์ให้ลูกค้าเพราะว่าวันนี้โปรอ่ะมันอยู่ถึงวันนี้ลูกค้าโปรช็อป500 500แถม1ซองแล้วก็ถ้าครบ800อ่ะก็คือได้ซองไป1ซองแล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอาง1อันสีขาวไม่รู้มีไหมอ่ะเดี๋ยว
เธอเอาทิชชู่ให้หน่อยสิ
จะเอากระเป๋าเครื่องสำอางให้ดูมันน่ารักมาก
ไหนทิชชู่
อังร้อนเงินมาก บอกพี่ออมแต่งหน้าก็ไลฟ์ไปด้วยเลย สวัสดีค่ะทุกคน พี่เต้ฝากช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อยนะ
ค่ะแก้มจะเข้าเมื่อไหร่คะแปรงเกลี่ย tone up ไม่ทำออกมาแล้วหรอ
ทำทุกคนทำแต่ว่า วันที่ 15 ช่วง mid month น่ะ ของหลายๆอย่างที่ลูกค้าถามไม่ว่าจะเป็น corrector สีฟ้าอะไรเงี้ย ของเติมนะ แต่ว่าไม่ได้มีโปรแบบวันนี้นะ โปรแบบวันเนี้ย นี่ ซื้อครบ 500 ได้ซอง ซื้อครบ 800 ได้กระเป๋าเครื่องสำอาง บวกซอง
อือหือ
วันสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ
cushion หมดเหรอคะ
cushion หมดค่ะ cushion หมดค่ะ
cushion หมดค่ะเดี๋ยวจะมีเข้ามานะ
อายุ40แล้วใส่สีไหนสวยคะ
อุ๊ย
จริงๆอายุ40ไม่ใช่ปัญหานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาเลย คือเราสามารถแต่งอะไรก็ได้ที่เรามั่นใจ เวลาเรามั่นใจมันจะสวยออกมาเลยทุกคน นี่ก็จะ 40 แล้วนะ
ว้าย
ปีนี้เท่าไหร่ ให้ทาย เธอปีนี้เท่าไหร่ <laughs> คุณอาชาร์ปอย่าพึ่ง เดี๋ยวขายของก่อน คุณฟาลีบอกว่า 37 ไม่ใช่ บวกไปอีก1 <laughs>
คุณอาชาตอบถูกค่ะ
คุณอาชาร์ปตอบถูกใช่ไหม เดี๋ยวจะใช้ของใหม่ให้ลูกค้าดูนิดนึงดีกว่า แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นอะไร อยู่ไหนอะเธอ
อะไรอยู่ไหน
เมื่อกี้ที่ฉันให้เธอลองอะ
ว้ายจะโชว์เลยเหรอจะโชว์เลยเหรอ
ไม่เธอโทรไปแล้วไง
เอาฉันเอามาแล้วเหรออ๋อเจอแล้ว
อืม
อ่ะ เดี๋ยวจะทา tone up ให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ tone up เซรั่ม เธออันนี้ ทาปุ๊บนะ มันจะทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ปรับผิวให้สว่างขึ้น1ระดับนะคะ
tone up เซรั่มใช้ขั้นตอนไหนเวลาแต่งหน้าค่ะ
ใช้ ลำดับต่อจากกันแดดนะคะ ก่อน cushion มันเหมือนเป็น base ที่ปรับให้ผิวสว่างขึ้น ชุ่มชื้นขึ้นนะคะทุกคน หรือบางคนอ่ะเขาทาอันนี้เดียวเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันสว่างขึ้นหนึ่งระดับแล้วแล้วผิวชุ่มชื้น ผิวมันฉ่ำ glow เขาก็จะแบบ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบทา รองพื้นปกปิดผิวอะไรมากแล้ว มันก็จะเป็นการเผยผิวเนาะ
โอเค
มีใครเคยใช้ไหม อันนี้ดีมากเลยนะ
มี primer ยังไม่มีนะคะ
แต่ตัวนี้มีคุณสมบัติของ primer เธอ
คุณพี่ขวัญ
ใครที่มีรูขุมขนกว้างนะ จริงๆใช้ตัวนี้มาช่วยเบลอด้วยนะคะ
อ่ะงั้นก็ลองดูค่ะ
ลองดู
Tone up ผิวแทนใช้ได้ไหมคะ
Tone up ผิวแทนใช้ได้ ต้องบอกว่าใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ ผิวแทนเนี่ยก็จะปรับให้ ผิวเราที่เป็นแทนน่ะสว่างขึ้นหนึ่งระดับ เธอฉันแต่งหน้าเป็นลำดับต่อไป
อ่ะลูกค้าถามตะกร้าไหนตะกร้าหนึ่งนะคะ คือตอนเนี้ยตะกร้าหนึ่งอ่ะ มันแปลว่าอะไรช็อป500อ่ะฟรีไปเลยซองหนึ่งตะกร้าหนึ่งอ่ะมันเกินอยู่แล้ว
แต่งหน้าไปด้วยก่อน
เพราะฉะนั้นตะกร้าหนึ่งอ่ะก็ฟรีไปเลยหนึ่งซองแบบนี้นะคะ ลูกค้ากดตะกร้าหนึ่งจะได้ฟรีหนึ่งซองนะคะ
ร้อนจังเลยอ่ะเธอ
คือโปรมันจะอยู่ถึงแค่วันนี้ลูกค้า อยากให้ลูกค้ากดไปเลยวันนี้นะคะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ใน
พี่ขวัญถามมาตะกร้าไหนคะ
ของพี่ออมก็มี ตะกร้าหนึ่งนะคะ
Tone up ค่ะพี่ขวัญตะกร้าหนึ่งนะคะ
tone up ตะกร้าหนึ่งได้ไปเลยอันนี้หนึ่ง
คนผิวสองสีใช้แล้วไม่เทานะคะ
ขออนุญาต spoil ของใหม่ เอ้ย เพราะว่าใช้แต่งหน้าจริงๆ คือออมอาจจะต้อง ใช้ในชีวิตจริงให้ได้ก่อนแบบ นานๆเลยอะก่อนที่เราจะปล่อยขายนะทุกคน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะแบบเล่าไม่อินอะคือเราต้องอินก่อน เธอดู เกลี่ยง่ายมาก
วายน่าใช้มาก
บาย
เธอดู
อะไรอ่ะ ตื่นเต้นเลยค่ะ คุณผู้ชม
ตื่นเต้นไหมคะคุณผู้ชม
ตะกร้าหนึ่งสองแบบเดียวกันค่ะ ตะกร้าหนึ่ง tone up เซรั่มตัวนี้นะคะตะกร้าสองเป็นแบบสอง
ขอดูกระเป๋าแถมหน่อย
กระเป๋าแถม อุ้ยไม่ได้อยู่ที่บ้านอยู่ออฟฟิศอะ
คุณ Flower Roses คือว่าอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์ค่ะ ก็เลยไม่มีกระเป๋าแถมให้ดู
ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์คือกำลังจะแต่งหน้า
กระเป๋าแถม กระเป๋าแถมอะคือตอนนี้จะมีเป็นถ้ามีเป็นรูปมันจะอยู่ในตะกร้าสินค้า
มีรูปไหม ตะกร้าเท่าไหร่
เราไม่เหลือสักใบเลยเหรอแม่
เลย
ตะกร้าที่เท่าไหร่
เอาไปหมดค่ะ
ถ้าลูกค้าเปิดในตะกร้าสินค้าจะเห็นรูปมันจะมีโปรอยู่ข้างๆเนาะว่าช็อปครบ800อาจจะมีรูปกระเป๋าขึ้นอยู่นะคะ
อ๋อ นี่ไง ตะกร้า6 5 6 7 4 5 6อุ้ยตั้งแต่ 3เลย
ตั้ง แต่หนึ่งเลย
เป็นกระเป๋าขนเนาะ
ผิวสวยไหมอะ
เป็นกระเป๋าขนสีขาวนะคะ
อุ้ยน่ารักมาก ตายแล้วน่าจะผลิตมาแพงด้วยนะเนี่ย กระเป๋าขนเนี่ย
ผิวสวยไหมทุกคน
ค่ะ
โหยปังมากทุก
วันนี้
เป็นของขวัญให้ลูก
คน เอาเร็วๆค่ะ
แต่งง่ายมาก
เผลอๆกระเป๋าเนี่ยแพงกว่า <laughs> สินค้าอีกนะคะ
จริง เพราะว่าคำนวณต้นทุนไม่ค่อยเก่ง อ่ะทุกคนสวัสดีนะคะทั้ง800คนนะคะใครกดของลงตะกร้าแล้วจ่ายตังค์ให้ด้วยวันนี้โอกาสสุดท้ายแล้ว
ตะกร้าหนึ่งใช้ก่อนหรือหลังรองพื้นคะ
นี่มาแต่งหน้าจริงๆกะไม่ได้จะมาขายของนะจะแต่งหน้าแบบว่าไปงานวันเกิดนะคะแล้วก็ ไหนๆก็แต่งหน้าแล้ว
วันนี้ไปกินข้าวที่ไหนคะ
วันนี้ไปกินข้าวที่บ้านน้องสาวพี่แอม
ขอดูเนื้อหน่อยค่ะเพิ่งมา
เนื้อของอะไรคะ
tone up แล้วค่ะ
นี่ให้ดู
นี่
อาหยดที่มืออังเพราะว่ามืออังดำ
อ่ะ อันนี้
เนื้อเป็นแบบนี้
อ่ะ
เป็นเม็ดเม็ด
เป็นแบบเป็นเนื้อเม็ดๆนะคะแล้วก็พอเกลี่ยแล้วเนื้อก็จะแต่งตัวนะจ๊ะ
แตกตัวเป็นน้ำ ก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็สว่างขึ้นหนึ่งระดับไม่วอกไม่ลอยเลย
อืมอันนี้อย่างมืออังจะเป็นอย่างนี้มืออังจะค้ำๆหน่อยน้องก็จะสว่างขึ้นนิดนึง
นี่ อ่ะ
ตะกร้าห้าสี
ไม่ต้องใช้เยอะนะเวลาใช้หยดนิดเดียวเลยสีฟ้าวันที่15นะคะ
สีฟ้าเติมเมื่อไหร่ ทุกคนอะไรที่หมดนะคะวันที่15กลับมาหมดเลยค่ะ
เห็นปะ ชุ่มชื้นมาก ชุ่มชื้นมากดูดิ
ทุกคนมารอกดซื้อกันวันที่15นะจ๊ะ สินค้าตัวไหนหมดมารอกดซื้อวันที่15นะ
ถ้าซื้อ
มารออย่าเพิ่งไปซื้อที่อื่นนะซื้อฟิล์มบิวตี้นะสีฟ้าฟิล์มบิวตี้คือใช้ง่ายมาก
นี่ถ้าซื้อ tone up เนี่ยได้แถมซองอีกซองหนึ่งลูก
อ่ะ Lip Therapy ก็ดีอันนี้จะใช้เบอร์03นะคะ
เขาบอกว่าแนะนำหน่อยลิปอะแบบตัวเดียวให้แบบจบเลยอะใช้ตัวเดียวแล้วจบต้องตัวไหน
ถ้าตัวเดียวจบนะทุกคนจะเป็นตะกร้านี้ ตะกร้า4คือตัว Glowy Lip แท่งเดียวจบ ทิ้ง stain แล้วก็ความฉ่ำ glow ด้วยนะคะ
อันนี้ที่พี่ออมทาอยู่ตะกร้า3นะคะเป็นลิปบำรุงนะคะ ลิป therapy นะคะบำรุงก็คือแบบให้ออกสีเป็นลิปบำรุงออกสีนะ
อ้าวแต่ว่าเมื่อกี้เขาถามเป็นสี
tone up เป็นฝ้ากระช่วยได้ไหมอาจจะช่วยไม่ได้นะคะ
ให้ดู Glowy Lip เบอร์01เบอร์01จะเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
เลิศอันนี้
แต่ถ้าอยากได้สีแบบออกโคโรก็คือเบอร์02เมื่อกี้ใครที่ถามว่าแท่งเดียวจบอ่ะก็คือตะกร้า4
คุณนาวถามว่าปกติใช้ tone up เสร็จตามปิดด้วย corrector สีพีชก็ลงแป้งต่อเนียนกริบ
ง่ายๆเลยใช่ไหม
สบายผิวใช่
สบายผิวใช่
เลิศค่ะ
เนี่ยสบายผิวมาก เบอร์1กับเบอร์2เบอร์1จะติดชมพูมากกว่าเบอร์2จะออกพีชส้มพีชนะคะ
รีวิว corrector แต่ละสีให้หน่อยค่ะ
corrector ตอนนี้ มีเหลือแค่2สีนะคะสีฟ้ากับสีเขียวหมดนะคะจะเหลือแค่สีพีช สีพีชที่กลบใต้ตาดำกับกลบฝ้ากระมันจะมีอยู่2เฉดทุกคนเฉด ที่เป็นสีเนี่ยเทอราคอตตาเนี่ยอันเนี้ยจะใช้กับคนผิวปานกลางถึงผิวสว่างที่ใต้ตาคล้ำแต่สีแทงเจโร่เนี่ย จะใช้กับคนที่ผิว2สีหรือใต้ตาคล้ำมากคือเฉดมันจะเข้มกว่าทุกคน นี่ วันสุดท้ายแล้ว ของแคมเปญ Birthday CEO นะคะ
โปรวันสุดท้ายแล้วนะคะ
โปรวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
มาช็อปกันนะ
ลิปใช้ทาแก้มได้ไหมคะ
ลิปอ่ะออมแนะนำว่าไม่ควรจะใช้ทาแก้มนะคะ เพราะว่ามันจะไปอุดตันทุกคนเราควรจะแยกออกไปเลยนะ เพราะอันนี้มันเป็นลิปรุ่น glow นะคะ ลิปรุ่น glow นี่ corrector ข้างบนเทอราคอตต้า
ตะกร้า7 แถม tone up หรอไหนดูซิ
ข้างบนเทอราคอตต้า ข้างล่าง Tangelo นะคะ
ตะกร้า7ใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูให้นะ
มีคนบอกว่ารอ blush มานานแล้ว
หมายความซื้อ 1ชิ้นแถม tone up 1 ซอง
อ้าง blush อะจริงๆ mid month ก็มาเนาะช่วง mid month
อ่า คือตะกร้า7 อ่ะ ตะกร้า7อ่ะจะแถม tone up 1ซอง คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ตะกร้า7ไม่ใช่นะคะเดี๋
อุ๊ยเนี่ยพี่ออมก็หมดแล้วเนี่ย
ยว
ตายแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะเติมของ
ผิวสองสีใช้เบอร์ไหนใช้ได้ทุกเบอร์นะคะจริงๆแล้ว
ถ้าใต้ตาผิวสองสีแนะนำ Tangelo นะคะ
ตอนนี้เป็นโปรช็อปครบ500นะคะ ลูกค้าต้องช็อปครบ500ถึงจะได้ tone up 1ซองนะคะ
ในราคา
ขอแต่งหน้าไปด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไม่ทัน
ในราคา 129 บาท
129 บาททุกคน tone up แบบซองกี่มิลจ๊ะ
5 ml นะคะ
5 มิลนะคะ
Tone up ใช้หลัง กันแดดนะคะ
เอ๊ะ
สกินแคร์กับ tone up ควรลงอันไหนก่อนคะควรลง tone up ก่อนนะคะไอ้ไม่ใช่สกินแคร์ค่ะพูดผิดค่ะ
สกินแคร์
สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Lip Therapy สีสตรอเบอรี่ใช้ทาก่อนนอนชุ่มชื่นสุดๆค่ะ1 เดือนสีริมฝีปากอมชมพูขึ้น
นี่เมื่อกี้ลูกค้าพูดถึงรุ่นนี้ตะกร้าอะไรนะพี่อัง
ตายแล้ว ลดเกิน
อันไหนนะคะตะกร้า
ลิป therapy
นี่
3
ตะกร้า3 เลิศมากเธอทาก่อนนอนสีป้ายยา
ฮัลโหลออม I'm from
ปากชุ่มนะคะ
Indonesia
ปากไม่ดำเลย หลังจากแคมเปญแบบซองยังไม่ เอ้ย วันนี้มีขายซองแยกนี่ใช่ไหมอัง
มีซองแยกตะกร้า2
อาจจะยังนะทุกคนเพราะของใกล้หมดแล้วนะคะ
ใช่
ถ้าใครอยากซื้อไปลองก็ได้นะอันเนี้ย ซองวันนี้มีขายนะคะ เฮ้ย มีคูปองเลิศมากเธอ
แล้ว
300 บาทลด 15%
ใช่ ตอนนี้มีคูปองนะคะ
ว้าวเซอร์ไพรส์อ่ะ
ลูกค้าเลื อกช็อปได้เลย
สั่งตะกร้า1กับ7ก็จะได้ tone up 2กระปุกสองกับ2กระเป๋าหนึ่งถูกไหม
อะไรนะ
ถ้าช็อปครบ500อ่ะได้ซองไปเลย1ซองแต่ถ้าถึง 800นะ800ก็มีซองแล้วก็จะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
ถ้าเกิด 800 คือลูกค้าเขาสั่ง2ตะกร้า
สั่ง2 ตะกร้า
ในตะกร้ามันขึ้นว่า มันแถมนี่เท่ากับว่าเขาจะได้ tone up 2 อันไหม
ระหว่างนี้แต่งตาแล้วนะทุกคน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นโปร500นะคะ เดี๋ยวตะกร้านั้นกำลังปรับอยู่นะ ไม่ใช่1แถม1แล้วนะ จะเป็น500นะคะ ต้องดูราคาช้อปปิ้งอะค่ะ500นะคะ
คือซื้อ500ได้ tone up 2ซื้อ800ได้ tone up 2กับกระเป๋านะลูกค้าอย่าไปดูที่ตะกร้านะจ๊ะ
อยู่บ้าน
แต่งตาแล้ว
ถ้าซื้อ tone up 2ขวดหรือเปล่าก็ได้2ซอง tone up 2ขวดก็ได้2ซอง
คือออมอะเวลาแต่งหน้าช่วงเนี้ยจะแต่งแบบ
ค่ะ
เบาๆมากทุกคนคือไม่ชอบแต่งหน้าแบบ
ไม่ใช่ค่ะแม่เขาซื้อ
ถ้าแต่งเองอะเราจะแต่งหน้าแบบเบาๆสบายๆให้ผิวได้หายใจเนาะเพราะว่าปกติทำงานอะบางทีเปิดช่างเราก็แต่งหน้าแบบจัดเต็มอยู่แล้วอย่างวันเนี้ยออมทาแค่
คอนซีลเลอร์ค่ะ
skincare กันแดดแล้วออมก็ลง tone up แล้วออมก็ลงกลุ่มของ skin tint skin tint น่าจะเป็นไม่ใช่รองพื้นทุกคนมันจะแบบ เอาเป็นรองพื้นก็ได้แต่ว่ามันเบามากๆจนเหมือนไม่ได้ทาเลยอะเหมือนผิวเราจริงๆอะอันนี้เหมือนออมไม่ได้ทาอะไรเลยใช่ไหมจริงๆแล้วออมทา skin tint นะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการปกปิดที่มากขึ้นกว่า
อะไรนะ
tone up อีกนิดนึงเนาะ
อะไรปั๊ม
จริงๆออมใช้ของฟรีนนี่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ complete เรื่อง product นะคะเดี๋ยวก็จะมีในอนาคตก็จะมี
อาบา
launch ออกมานะคะทุกคนวันนี้ก็ spoil นิดหน่อยเนาะเพราะว่าออมก็จะใช้แต่งทุกวัน นะช่วงนี้ แล้วก็จะทาตาทาแก้มทาปากเล็กๆน้อยๆประมาณเนี้ยนะคะ ก็จะแต่งหน้าประมาณเนี้ยทุกวัน มันก็จะสบายผิวอะ แล้วเราก็ไม่ต้องแบบมีเทคนิคอะไรเยอะตาก็คือทาไปเลยชอบสีไหนก็ทาไปเลยหนึ่งสี เนี่ยแต่งแค่ประมาณเนี้ย มันก็รู้สึกแบบมั่นใจ
05หมดอีกแล้วเหรอคะพี่ออม
<gasps> หมดอีกแล้วเหรอคะ
ลองดู
ตอนนี้ปากพี่ออมทาเบอร์ 05
Therapy ตอนนี้ Therapy 05หมดค่ะ
เทอราปี05หมดแต่ว่าตะกร้าสีมีอยู่นะคะว้ายเธออย่าลืมกดโค้ดลด 15% นะ มันดีมากเลยอะ
ผิวแห้งใช้ tone up ได้ไหมคะ
ผิวแห้งมาใช้ tone up ยิ่งดีเลยนะคะทุกคน มันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วแต่งหน้าติดทน ฉันทำ dolly eye
ถ้าเป็น tone up กันแดดรองพื้นทากันแดดก่อนนะคะลูกค้าแล้วก็ทา tone up นะคะแล้วก็รองพื้นนะคะ
ในไลฟ์นี้ก็จะมีการใช้เครื่องสำอางของแบรนด์อื่นด้วยนะทุกคน
cushion มาเดือน 2 นะ
แต่ว่าไม่มีขายนะ เราจะปักตะกร้าฟินบิวตี้ให้นะ แต่ว่าออมก็จะแต่งหน้าของออมไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปข้างนอก เธอดูผิวฉันดีวันนี้ฉันชอบผิวฉันวันนี้มากเลยอะ
ใช่ ถ้า Therapy 05 หมดใช้สีไหนแทนอังคิดว่าเป็นเบอร์04นะคะเพราะ04 05คือไม่มีสีใช่ไหมแต่ว่า04จะออกสีแบบ เป็นสีธรรมชาติชมพูอ่อนๆมากๆเลยนะคะแทบไม่ออกเลยเนาะเดี๋ยวอังให้ดู
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบทาลิปแบบไม่ออกสีใช่ไหม
ตัวนี้เบอร์04 นะคะ
โอ๊ย <laughs> กระดาษขาว เดี๋ยวพี่ออมทาให้ดู พี่ออมเช็ดปากก่อน มา พี่ออมทาให้ดูเลย
นี่เบอร์04ออกแค่นี้เองคือแทบไม่ออกเลย
คือใครที่ไม่ชอบแบบลิปที่มีสีเท่าไหร่นะ เน้นแค่การบำรุงระเรื่อระเรื่อ
ไป04เลยนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ
ลิฟ01
อุ้ยทาเยอะไป ไม่ต้องทาเยอะมากนะทุกคน กี้เยอะไป
ทาแก้มพอดีตอนนี้ blush on ของหมดนะคะเดี๋ยว blush on จะมีสินค้าเข้ามานะ
มันก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วลูกค้า
บัตรออน
เธอ มันให้ความชุ่มชื้นมาก
เมื่อเช้าไปข้างนอกใช้ blush on ยี่ห้ออื่น เดี๋ยวนะ ใช้ blush on ยี่ห้ออื่นเท่าไหร่ก็ปัดไม่ขึ้นเลยหยิบฟิล์มมาแต้มๆจบเลยดีมากค่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เอ้ยขอบคุณนะคะ ทำไมเสียงสะท้อนง่ะ อุ้ย จริงเหรอ
อะไรนะ
สงสัยเปิดอีก
สงสัยเปิดอีกเครื่องหนึ่ง
เครื่องหนึ่งใกล้ๆ
คุณเต้ต้องปิดเสียงด้วย
เมื่อไหร่ corrector สีฟ้าจะมากลางเดือนนี้นะคะ กลางเดือนนี้
cushion เดือน2นะคะ รอได้เลยค่ะ
คอนซีลเลอร์ก็ กลางเดือนนี้เหมือนกันเนาะ คอนซีลเลอร์ตอนนี้เหลือสีเดียวนะคะ สำหรับคนผิวสองสีนะ
03
อันนี้คือเทคนิคเวลาพี่ออมแต่งเนาะ ก็จะแบบคอนซีลเลอร์เบอร์ขาวแต้ม
ใช้แค่คอนซีลเลอร์
tone up ขาวขึ้นเยอะไหม คืออังว่าขาวเป็น
ไม่เยอะมากไม่ได้ตะโกนมากใช่
เหมือนเป็นธรรมชาติเนาะ
ไม่ต้องกลัวนะ
ขาวเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากบิวให้เพิ่มขึ้นก็คือทาอีกรอบได้ เซตอีกรอบได้ ให้ขาวขึ้นเนาะ
เอ๊ะ แปรง corrector หายไปไหน
วันนี้อยากให้ลูกค้าช็อปกับพี่ออม เพราะว่าวันนี้นะคะมีโปรนะช็อปครบ500นะคะ แถม tone up 1ซอง แล้วถ้าครบ800นะคะ ก็คือได้1ซองไปเลยเนาะ แล้วก็ได้กระเป๋าเครื่องสำอางอีกชิ้นหนึ่งไปนะคะ คุ้มมากๆ คือโปรอยู่ถึงแค่วันนี้ ก็เลยพี่ออมก็เลยมาไลฟ์ให้ลูกค้านะ
กระเป๋าเสียง
สั่งแล้วค่ะ tone up ขอบคุณค่ะพี่ขวัญ ระหว่างนี้จะแต่งหน้าไปด้วย ใครมีคำถามเรื่องการแต่งหน้าอะไรถามออมได้เลยนะทุกคน
มาสั่งในไลฟ์พี่ออมดีที่สุดเพราะว่ามีโค้ดนะคะ
แล้วก็ของแท้ของถูกของดีก็คืออยู่ในไลฟ์ออมอยู่แล้ว วันนี้ทำอะไรกันคะวันอาทิตย์พักผ่อนใช่ไหมทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวทำงานกันแล้วเนาะ ลิปตะกร้า4กับ7ต่างกันยังไงคะพี่อัง
ตะกร้า7เป็นรวมสินค้านะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากแบบอุ๊ยกดตะกร้า7แล้วอยากกดแบบหลายๆอันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต่างกันเลยนะ
เป็นเหมือนกันนะ
ลิปบำรุงมีลิปบำรุงตะกร้า3นะคะ ตอนนี้มีสี1 2 3 4นะ
ตะกร้า3นะจะเป็นลิปบำรุงนะคะ ตะกร้า4จะเป็นลิปติดทน
น้องกิ้ง ฮัลโหล
กดได้เลย สวัสดีค่ะน้องกิ่ง ลิปบำรุงมี4สีตอนนี้นะเบอร์5หมดนะคะ ส่วนลิปติดทน ลิป stain เนี่ย ลิป glowy เนี่ยมีครบ ของเข้าครบ กดได้เลยเธอ ก่อนหน้านี้คนถามหาเบอร์05เยอะมากว่าแบบเมื่อไหร่จะเติมเติมแล้วนะจ๊ะ
เป็นอะไรหายไวๆ น้องกิ่งบอกอยู่โรงพยาบาล
เออ เป็นอะไรอ่ะน้องกิ่ง เอา blush on มาทาก่อน ทาสีอะไรดี
ตอนนี้ลด15% 300อยู่
อันนี้ทาเบอร์ 21 นะคะ น่ารักไหม แต่เดี๋ยวของใกล้เติมแล้วนะ มันจะละมุน เธอ blush on ฟินมันจะมีความละมุน แล้วไม่เข้มมาก เติมเท่าไหร่ก็ไม่ดูเข้มอ่ะ เป็นละมุน
พี่ออมทำอะไรนะ โอ collector 3 ชิ้นฟรีค่ะ
อู้แต่ว่าของมันมีไม่ครบ3ชิ้น
อยากจะสั่ง
พี่ออมก็เลยจัดโปรนี้ไม่ได้ทุกคน
หรือรอของมาไหม
รอของมา
รอของมาแล้วจัดมา
รอเลย
แต่เฉพาะวันนี้นะ ที่แบบจะได้โปร birthday ของออมละกัน ก็คือซื้อสินค้าครบ 500 ได้ tone up ซองนะคะ
โทนอัพซองยังไม่มีในเซเว่นนะคะ
ใครอยากได้ tone up ซองไปลองก็กดในไลฟ์นี้ได้นะทุกคน หรือว่าถ้าซื้อครบ 800 อ่ะ จะได้ซอง1 แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอาง1นะคะ อุ๊ย ทา blush on สวยจังวันนี้
ลิปติดโทนพี่ออมแนะนำสีไหนคะ
แนะนำเบอร์ 01 ที่กำลังจะทาอยู่ ดูนะ
ตะกร้าซองขนาดกี่กรัมคะ
แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเธอ แต่ว่าเธอเห็นใช่ไหม
Tone up ซอง 5 ml นะคะ
อันเนี้ยคือมันมีความ glow และความติดทนดูดิ ปากมันดูจุ้ยแบบตะมุตะมิ
บัชหมดนะคะยังไม่มีจ้า ยังไม่ เข้า
Total Look Fin Beauty อ่ะมันก็จะมีความประมาณนี้เธอ
ซื้อ3 ชิ้นได้ 3ซองไหมคะไม่ใช่นะคะตอนนี้โปรเป็นอันนี้นะคะซื้อครบ500แถม1ซองซื้อครบ800แถม
ไม่ได้ถึงแถม 1ตามราคานะ
tone up 1ซองแล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
กระเป๋าใบใหญ่ไหม อัง
กระเป๋าใบ
ใบประมาณเนี้ย
โอ้
น่ารักปุกปิ
ไม่ได้เอามา
ใบประมาณเนี้ย
กกำลังดี แบบไม่ใหญ่มาก
ประมาณเนี้ย ไม่ใหญ่มาก แต่สามารถใส่ tone up ได้ประมาณ 5 ขวดอะ
โอเค เมื่อไหร่จะเอาเข้าเซเว่นคะวิแรงมาก
อุ้ยจริงเหรอลูกค้า แต่ว่ามันคือการนำเข้าเซเว่นมันดูไกลตัวไปหน่อยอีกขอเวลาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนเราเพิ่งเปิดมาเราอาจจะอยากลองตลาดนิดนึง เราก็ไม่แน่ใจว่าแบบเอ้ยลูกค้าให้การตอบรับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
กระเป๋าเครื่องสำอางเป็นยังไง
ก็บอกก็มองไม่ได้ว่ามอง
จริงๆเราน่าจะมีเนาะถ้าเรามีลูกค้าเห็นน่ะ
จริงแล้ว
ใช่
เราแบบพลาดมากเลยอะ
สรุปลิปสีอะไรนะคะน้องถามเมื่อกี้สีเบอร์ 01 01ค่ะเบอร์01ของอะไรรุ่นอะไรจ๊ะ
เบอร์ 01 ชมพู โกลวี่
โกวี่นะคะ
ตะกร้าสี
ส่งไปคลัง 399
เปลี่ยนกระเป๋าเป็นเคสลิปได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ไม่ได
ไม่ได้นะคะลูก้ค้า
เดี๋ยวแคมเปญหน้าเอาเคสลิปมาทุกคน
Tone up เซรั่มต้องลงหลังกันแดดนะจ๊ะ
เธออันนี้นะ ลงหลังกันแดดเป็นขั้นตอนแรกก่อนการแต่งหน้า ถ้าใครใช้ฟินบิวตี้อยู่จะรู้อยู่แล้วว่าตัวเนี้ยมันดีมากเธอ มันทำให้ผิวฉ่ำผิวสวย แล้วก็แบบแต่งหน้าสวย
ฉ่ำ glow แต่ว่าไม่มันนะคะ
ไม่มันนะคะ คนผิวมันน่ะ love เลย ออมจะบอกเลย
ใช่
และใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ วันนี้ซื้อครบ 500 ได้1ซอง เหมือนซื้อ1ขวดได้1ซอง เพราะอันเนี้ยมันก็500นิดๆนะ อย่าลืมกดโค้ดด้วยนะคะ
ใช
หรือถ้าวันนี้ใครจะซื้อลิปซื้ออย่างอื่นอะรวมๆกันจริงๆ2ชิ้นก็ได้แล้วเนาะ2
่
ก็คือครบ 500อะค่ะ
ชิ้นก็จะได้ 2ชิ้นได้ซอง
ถ้าลูกค้ากดแล้วมันครบ 500 เนาะลูกค้าก็จะได้ซอง
แมทลองแมทราคาให้ลูกค้า
ไปเลย
ถ้าครบ 800ก็คือ
ได้ซองด้วยได้กระเป๋าเครื่องสำอางด้วย
ได้ซองหนึ่ง กระเป๋าหนึ่ง
tone up ไม่ต้องเขย่าขวดก่อนนะจ๊ะ
ลูกค้าสามารถดูรูปกระเป๋าได้ตรงไหน
ดูที่ตะกร้า
ลูกค้า ดูในรูปตะกร้าในรูปตะกร้า หน้าปกอ่ะจะมีโปรเขียนอยู่นะคะว่าครบ
มันเป็นกระเป๋าฟัฟฟี่มันเป็นกระเป๋าขนขน
ครบช็อปห้า ครบช็อป
กระเป๋าขน
ช็อปครบ
น้องอังมานั่งก่อนเดี๋ยวพี่ออมไปเอากระเป๋าให้ดูแต่จะบอกว่าเป็นสีขาวแค่